ดูเลย เอากวนซิงล่างอ่ะ นั่นน่ะถุงร้อยอ่ะลูกหยิบไปเลย ดูเลย เอากวนซิงล่างอ่ะ เราช่องตอกสดเลยจ้า ไอ้ปากมันยาว เราช่องตอกสดจ้า เราช่องตอกสดเลยจ้า ใช้ใบเตยแท้นะคะ เหนียวจังเลยอ่ะอันเนี้ย หนึบมาก ถุงละ100 บาทจ้า ค่อยๆเอาลง เราช่องตอกสดจ้า กลับบ้านตัก ยังมีอยู่ไหมล่ะ เดี๋ยวดูด้วยนะ
ลูกค้าสั่งหรือยังคะ ธรรมดา59 บาทกลับบ้านอีกหนึ่งจ้า
ใช้ใบเตยแท้นะคะ
ได้ค่ะสแกนด้านหน้าเลยนะคะสแกนเสร็จ
ลอดช่องด้านนี้เลยจ้า พี่ขอหนึ่งแก้วแล้วก็หนึ่งถุง159ค่ะแก้ว59ค่ะ ทีแรกนึกว่าขาย59ไม่มีใครกินยังลดต้นทุนมาทำยังไงดีวะเนี่ย ใบเตยแท้นะคะ เหนียวหนึบเหนียวหนึบโอ้โหเขียวมากเลยอ่ะหม้อนี้ เขียวมากเลยพี่ มาแต่ละวันเขียวไม่เหมือนกันนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าใบเตยแต่ละรอบไม่เหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะร้อยอะไรพี่หนูมองไม่เห็น ต้องตอกสดเลยจ้า หวานหวาน ตอกใหม่ๆเลยจ้า ใช้ใบเตยแท้นะคะ ไม่ใส่สีไม่ใส่ผงค่ะ สั่งให้พี่คนนี้นะ2 แก้ว ฮะ ของพี่ได้แล้วเอาแต่ถุงใช่ไหมคะมีบัตรมีอะไรไหมอ๋อได้แล้ว ขอโทษนะคะ แก้วหนึ่งอะค่ะ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเลยนะ ลงยังคะ ลงแล้ว เข้าไปช่วยหนูด้วย ฉ่ำเลยเหรอ บอกว่าอะไรนะไม่ได้ใช้ซิลิโคนซิลิโคนอยู่นี่ค่ะมีลงไปยัง ซิลิโคนอยู่นี่ค่ะ ดราม่าซิลิ
สนับสนุนโดยยูโรเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา